โอเคครับ มาต่อตอนที่ 3 นะ ในตอนที่แล้วนะครับ ถ้าใครพื้นฐานไม่แน่นเนี่ยนะครับ เวลาใช้งานโปรแกรม SketchUp เนี่ยในการคำนวณปริมาตรนะครับ โดยเฉพาะปริมาตรนะ ขอย้ำนะครับ อาจจะอ่านค่าไม่ได้ นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าใครไปดู Zero to Hero มาก่อน 88 ตอนนะครับ ขอย้ำนะครับ ก็จะเข้าใจนะถ้าใครไม่ดูมาก่อนนะ อยากจะมาเร่งรีบตอนนี้เลยนะ โอ้อาจารย์ป้อมก็ช่วยได้นะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองอ่ะชอบการสอนนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนทำได้ ถ้าใครไม่ตั้งใจไปเรียน 88 ตอนบอกโอ้ยผมจะไปเรียนอะไร 88 ตอนเหนื่อย ก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะ ก็เดี๋ยวสอนนะครับนะ แต่เบื้องต้นแล้ว ถ้าอยากจะเก่งแน่นๆจริงๆไปดูคลิปนั้นนะครับผมจะ repeat นะในส่วนที่เป็นสอนมาแล้วใน Zero to Hero 88 ตอนนะสำหรับคนที่ขี้เกียจนะไปดู 88 ตอนนี่ขอย้ำนะขี้เกียจนะ แต่ผมก็อยากจะช่วยให้ทุกคนสามารถทำได้ก็จะ repeat ให้นะ อันนี้คือนะครับ repeat ให้อ่ะโอเคนะครับ วิธีการคือแบบนี้นะใน SketchUp เนี่ยนะครับจำให้ดีนะครับว่ามันจะเริ่มจากการสร้าง face ก่อน ไอเนี่ยคือ 41 เห็นไหมครับ 41 รวมกันเป็น1 face นี่คือ basic นะครับ จะได้มาผมก็จะลากเส้นขึ้นมาแบบนี้ครับดินสอ จึ๊บลากมาช้า นะครับล็อกแกน shift ค้างไว้นะไปดู Zero to Hero นะล็อกแกนค้างไว้ปุ๊บ ลากวาง shift ค้างไว้ แปะ วาง shift ค้างไว้ แปะวาง เห็นไหมครับสังเกตนะครับว่าเนี่ยมันคือ1 face 2 face 3 face 4 face นะครับมี face ทั้งหมด 4 อัน แล้วก็มีขอบอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ตามนี้ครับ ซึ่งสังเกตนะครับว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปทรงปิดใช่ไหมแต่ถ้าเราลากอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นนี้ครับแปะ ปึ๊บ SketchUp จะกลายเป็นรูปทรงปิดทันที รูปทรงปิดแบบนี้ครับที่น้ำไม่รั่วครับ คืออะไรก็ตามที่แบบรูปทรงแบบนี้ที่น้ำไม่รั่ว คือใส่น้ำลงไปข้างในแล้วไม่รั่วหรือไม่มีรูรั่วเนี่ยนะครับ SketchUp ถือว่าเป็น solid ครับ ทั้งที่มันไม่เป็น solid นะมันกลวงครับแบบนี้ ตัวอย่างลบๆเห็นไหมครับ แต่ SketchUp ก็ถือว่าเป็น solid แบบหลอกๆครับดังนั้นเองถามว่า SketchUp เนี่ยจริงๆแล้วเป็น solid ไหม เป็นของแข็งไหมคำตอบคือไม่ใช่ solid แต่มันแค่หลอกเฉยๆ โดยมันมีกฎอย่างแบบนี้ครับ กฎที่1นะครับ ข้อแรกเลยก็คือว่ามันต้องเป็น water tight water tight ก็คือชิ้นงานนั้นจะต้องใส่น้ำแล้วไม่รั่วครับ ดังนั้นเองถ้าตรงนี้ครับใส่น้ำไม่รั่วครับ เราคลิกรัวๆครับเรื่องทั้งหมดครับ คลิกขวา make group มันก็จะมีปริมาตรอ่านได้ และเป็น solid group ครับ และนี่คือง่ายๆครับ นี่คือ solid group ครับ มันต้องไม่รั่วครับ แต่ถ้าไม่รั่วนะครับ มันยังไม่พอครับ มาดูต่อครับ ดูอีกทีนะ ผมกด R สี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นกด P push pull เช่นเดียวกันครับ SketchUp เนี่ยก็สร้าง face เหมือนกันนะขึ้นมา ดูครับมันกลวงครับ แต่แน่นอนสร้างใน push pull ครับ มันจะกลายเป็น solid แน่นอนครับ make group เห็นไหมครับ จะกลายเป็น solid เลยนะครับดูต่อครับ ผมกด R สี่เหลี่ยมครับ จากนั้นผมกด push pull ครับ แต่คราวนี้ครับ ผมลบ face ทิ้งไปอันหนึ่งครับ ผม make group ครับ คลิกรัว make group ครับมันไม่มีปริมาตรนั่นเพราะว่ามันผิดกฎข้อที่1ครับคือมันรั่วครับซ่อมยังไงกดดินสอแปะลงไปครับป๊าบเข้าไปให้ จบครับนี่ก็กลายเป็น ปริมาตรขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ easy ไหม easy ไหมครับโอเคเคลียร์นะครับนะเคลียร์นะโอเคต่อไปครับต่อไปนะเราก็มาต่อนะครับต่อไปครับเรามา ทำอีกตัวหนึ่ง แต่คราวนี้ครับ ผมมีเส้นแปลกปลอมแบบนี้ครับลากเส้น แปะตรงนี้ไว้ครับ เนี่ยครับนี่มีเส้นแปลกปลอมแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ ผม make group ครับ งานเข้าเลยครับถ้ามีเส้นแปลกปลอมที่ผิวแบบนี้ครับ มันจะทำให้ชิ้นงานนี้ไม่มีปริมาตรเพราะตรงนี้ครับคือสิ่งที่ไม่ควรมีในโลกสามมิติบน SketchUp ครับ จำให้ดีครับเส้นแปลกปลอมแบบนี้ครับดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ Edit ครับ กด Eraser ยังลบครับลบทิ้งครับ กด Space Bar หนึ่งทีออกมาข้างนอกไปดู Zero to Hero นะผมสอนแล้วนะอย่าขี้เกียจไปดูนะครับนะไปดูให้จะเข้าใจง่ายนี่บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมอาจารย์ป้อมสอนเร็วจังเลยนะสอนอะไรอย่างนี้ก็ผมมี basic สอนช้าๆแล้ว นะถ้าอาจารย์มาสอน แบบ expert อะแล้วมาสอนช้าๆมันเป็นความผิดของคุณนะขอทุกคนไปดูนะครับวันนี้ความผิดของคุณคุณไม่ได้มีความพื้นฐานมาก่อนไงคุณอยากเก่งเร็วแต่คุณพื้นฐานไม่แน่น ผมไม่ได้บอกว่าถ้าทุกคน ไม่ได้บอกทุกคนไม่ดีนะแต่บอกคุณอยากเก่งคุณต้องไปทำพื้นฐานแน่นก่อน เข้าใจไหมครับนะผมไม่ตอบ YouTube ไปแล้วเพราะว่าดราม่าเยอะนะครับเพราะหลายคนก็อยากได้เร็วบางคนอยากได้ช้าบางคนบอกว่าอาจารย์ป้อมพูดเร็วจังเลยผมมีคลิปพูดช้าด้วยนะ <laughs> ก็บอกไว้ก่อนว่าบางครั้งผมต้องการสอนเร็วๆผมก็สอนเร็วๆครับนะครับอ่ะตามนี้นะตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับถ้าใครอยากดูช้าไปดู Zero to Hero 88 ตอนนะ โอเคนั่นคือหมายคืออะไรมันมีเส้นแปลกปลอมครับเส้นแปลกปลอมเป็นได้หลายแบบครับแบบนี้ก็ได้ครับ เส้นอยู่ข้างๆแบบนี้ก็ได้ครับไม่ต้องอยู่บนชิ้นงาน เลือกทั้งหมดครับ make group เห็นไหมครับไม่มีปริมาตรครับดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับแล้วก็ลบทิ้ง โอ้โหครับก็มาแล้วทันทีครับ แต่ต้องตีความคำว่าเส้นแปลกปลอมก่อนนะไอ้เส้นแปลกปลอมนี้นะ ถ้าเส้นนี้ครับมันวิ่งตัดแบบนี้ครับ คือถ้าเส้นนี้มันวิ่งตัด แบบนี้ครับ และมันแบ่ง face แบบนี้ครับ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เส้นแปลกปลอมนะครับ เข้าใจไหมครับแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เส้นแปลกปลอมครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันครับถ้ามันลากตัดแบบนี้ แล้วมันแบ่ง face ครับแบบนี้ดูนะ make group ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีปริมาตรก็ถือว่าเป็น solid ครับ นั้นข้อที่2คือเส้นแปลกปลอมข้อที่1คือมันรั่วครับมันไม่มีปริมาตร2ก็คือมีเส้นแปลกปลอมครับมันเลยไม่มีปริมาตรครับและ3ครับคืออะไร3เนี่ยมันเป็น ส่วนคาบเกี่ยวกันนะครับนิดนึงครับ ดูนะครับ R สี่เหลี่ยม P พุทภู ผมลากเส้นตัดตรงนี้ครับ เฮ้ยมันแบ่งเฟสด้วยโอเค ลากเส้นตัดครับ มันแบ่ง face เว้ยโอเคเว้ย ลากเส้นตัดครับ L ดินสอนะ มันแบ่ง face ครับโอเคครับ ลากเส้นตัดครับ มันแบ่ง face ครับโอเคครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วมันโอเคถูกไหมครับ แต่ make group ครับ งานเข้าเลยครับ มันไม่มีปริมาตรครับเพราะอะไรครับก็ถูกต้องแล้วนี่ ข้อที่3ครับมันจะเห็นได้เมื่อเราเปิด คลิกขวาครับ สไตล์ครับสไตล์ กดสไตล์นะและมันจะมีคำสั่งสไตล์ขึ้นมาบน SketchUp ครับสไตล์เอาไว้ทำอะไรครับก็ไปดู Zero to Hero นะให้ทุกคนกดไปที่คำสั่ง X-ray mode ครับ X-ray style เนี่ยครับมันมี internal face ครับ face ด้านในครับซึ่งมันทำให้ชิ้นงานไม่เป็น solid ครับโอ้โหทำไมมันเป็นไปได้ยังไงก็ไปเรียนรู้ face surface modeling มานะครับใน Zero to Hero เฮ้ยทำยังไงแก้ปัญหา เอาแบบ old school เลยครับก็ เข้าไปข้างในครับ แต่เมื่อกี้เข้าไปข้างในนะ edit นะครับ คลิกขวา erase แล้วก็คลิกขวาครับ erase ด้านในทิ้งครับ จากนั้นมาก็ใช้ดินสอปิดครับ แค่นี้ครับ เราก็จะได้ปริมาตรคืนมาแล้วครับและนี่ก็กลายเป็น solid group ขึ้นมาทันทีครับและข้อที่1นะครับย้ำนะอีกทีนะข้อที่1คือมันรั่วข้อที่2คือมีเส้นแปลกปลอมข้อที่3คือมี face ด้านในครับ1 2 3ยังไม่พอครับมีอันหนึ่งซึ่งเป็นตัวปราบเซียนมากครับ เขาเรียกว่า nest group หรือ nest component ครับคือการซ้อนกันครับดูนะ ผมกดชิ้นงานแบบนี้ครับ make group กดดูครับมีปริมาตรครับ copy ออกมาครับ มีปริมาตรครับ copy ออกมาครับ มีปริมาตรครับมีทั้งหมดเลย3ตัวครับแต่ถ้าผมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวครับ เลือกทั้งหมดนะครับคลิกขวาครับ make group มากดดูครับอ้าวเห็นไหมครับ ชิ้นงานไม่มีปริมาตรครับเห็นไหมครับนั่นเองเนี่ยกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปไม่ได้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรเราดูอีกอันนึงนะ อันนี้กรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปอีกแบบหนึ่งครับผม make group นะครับ มีปริมาตรนะครับเห็นไหมมีปริมาตรนะครับแต่ผมเข้าไปข้างในครับ ผม make group ซ้อนอีกอันหนึ่งไว้ครับ เนี่ยครับด้านในมีอีกกรุ๊ปหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ฮะหลายคนบอกว่าเอ้ยแล้วกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปแล้วกูจะรู้ได้ยังไงวะ คำถามดีวิศวกรต้องถามแบบนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงจะเขียนไปเรื่อยๆได้ยังไงวิธีการเช็คมีได้ดูได้ครับเลยแต่ป้อมนะต้องดูได้ครับใช้คำสั่งที่เรียกว่า outliner ซึ่ง outliner เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนบอกว่าอยู่ตรงไหนนะครับไปที่คำสั่งครับ Windows Default Tray Outliner ครับอยู่บริเวณนี้ครับ Windows Default Tray Outliner เปิดมาเลยครับนี่ Outliner ปั๊บเขาให้กดตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมมันซ้อนกันอยู่ครับ กดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันซ้อนกันอยู่ครับเนี่ยสัญลักษณ์ของการกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปครับ เราเห็นได้จาก outliner outliner เนี่ยจริงๆในระบบการทำงานของวิศวกรเนี่ยนะครับวิศวกรรมหรือการก่อสร้างเนี่ยมันคือการทำ category ของหมวดงานซ้อนๆกันเหมือนโฟลเดอร์ นะงาน A ข้างในมีงาน B งาน B ข้างในมีงาน C อย่างเงี้ยเขาจะแตกหมวดงานเป็นกิ่งก้านเขาแบบนี้นะครับแต่ในแง่ของการ solid เนี่ยก็เช็คได้ในการดูว่ามันมีการกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปหรือเปล่า แก้ยังไงก็ต้องระเบิดออกครับ คลิกขวา ด้านในนี้ครับแล้วก็ explode เห็นไหมครับหรือกรุ๊ปเดียวแล้วกดจิ๊บ เห็นไหมครับปริมาตรมีไหม entity info มาแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เข้าไปในกลุ่มนี้ครับ เจอตรงนี้ครับ คลิกขวา explode คลิกขวา explode คลิกขวา explode เมื่อระเบิดแล้วครับ เราก็จะได้ปริมาตรเช่นเดียวกันครับ และนี่คือ 4 ข้อสำคัญ ก่อนที่เราจะเดินหน้าเข้าสู่โลก cut fill นะครับโปรไฟล์นะ contour ต่างๆนะในงานดินครับ เข้าใจเรื่อง solid นะครับ และนี่แหละครับคือ basic understand นะครับ solid tool ในโปรแกรม SketchUp ครับ ในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้ basic การใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า solid tool ครับ ถ้าชิ้นงานใดๆก็ตามในโปรแกรม SketchUp เป็น solid มันสามารถใช้คำสั่งที่เรียกว่า solid tool ได้ครับผม แล้วบอกเลยคำสั่ง solid tool เนี่ยเป็น basic เบื้องต้นนะบน SketchUp นะครับที่เราจะยกระดับทุกคนนะวิศวกรนะหรือทุกคนนะผู้รับเหมาด้วยหรือสถาปนิกก็ได้ที่ต้องการทำงานดินนะครับด้วย SketchUp ครับในขั้นพื้นฐานครับ